สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำต้มจืดเต้าหู้ไข่ผักรวมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงของเรานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง พี่การก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมจะทำต้มจืดนะคะ เต้าหู้ไข่ของเรานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะมีนะคะ หมูเนื้อแดงบดนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นพริกไทยเม็ดนะคะ ยี่สิบ เม็ดนะคะ ประมาณนะคะ เอ่อ กระเทียมนะคะ ประมาณสองกลีบนะคะ กระเทียมจีนค่ะ รากผักชีสองรากนะคะ พี่การหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะคะ สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ผงปรุงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายตัดรส หนึ่งช้อนชานะคะ แครอทนะคะ หนึ่งหัวค่ะ หั่นชิ้นโตๆนะคะ แล้วก็ผักกาดขาว หนึ่งหัวนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวไชเท้านะคะ หั่นชิ้นโตๆนะคะ สองหัวนะคะ พี่การก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วก็เป็นเต้าหู้ไข่ค่ะ สามหลอดนะคะ อ่า แล้วแกะ เอ่อ หลอดออกหั่นเนี่ยก็ล้างออกสักหนึ่งน้ำนะคะ เพราะว่าจะเพื่อความสะอาดนะคะ อ่า เราแกะซองออกหลอดออกแล้วเราก็หั่นอีกแล้ว เอ้ย ล้างน้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็เอาสามเกลอตำเลยค่ะ อ่า กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ อ่า ตำเลยค่ะ เดี๋ยวพอตำ เอ่อ สามเกลอแหลกเรียบร้อยเนี่ย พี่ พี่การก็จะเอามาคลุกกับเนื้อหมูสับนะคะ อันนี้เราตำให้ละเอียดก่อน พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปเพิ่มเติมแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูนี้ง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เด็กๆชอบเลยค่ะ ทานผักได้เลย มีเจ้าแครอท สีสันสวยงามด้วยค่ะ เราตำสามเกลอแหลกละเอียดแล้วเราก็ใส่กับหมูนะคะ แล้วก็เติม เอ่อ ซอสปรุงรสฝาเขียวไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พี่การได้ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปั้นหมูใส่ลงไป แต่ขั้นตอนนี้พี่การก็ใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ มาเสร็จเสียบสับเรียบร้อยแล้วก็ปั้นหมูที่เราคลุกเคล้ากับเจ้าสามเกลอไว้เมื่อครู่นี้ค่ะ ลงไป ใส่หม้อลงไปเลยค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่จัดเลยนะคะ เราปั้น เอ่อ หมูบดของเราเนี่ยเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ตาใส่หัวไชเท้าลงไป เลยนะคะ เพราะว่าหัวไชเท้าเขาจะสุกยาก พอเดือดอีกรอบนึงเราก็ใส่ เอ่อ เจ้าแครอทลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ เปิดดูเอาเดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ ใส่ผักกาดขาวลงไปนะคะ แต่ขั้นตอนนี้ก็ต้องพยายามช้อนฟองออกนะคะ น้ำแกงต้มจืดของเราจะได้ใสปิ๊งนะคะ เราต้องพยายามช้อนฟองออกนะคะ เห็นไหมคะ หมูก้อนโตๆ แครอท หัวไชเท้า แค่นี้ก็น่าทานแล้วค่ะ ยังขาดผักกาดขาวอีกหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไปนะคะ พอผักกาดขาวเข้าสลบนะคะ สุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เต้าหู้ไข่ของเราลงไปนะคะ อันนี้ให้เขาสลบก่อน ปิดฝาไว้สักครู่นึง ให้เขาเดือดอีกรอบนึงนะคะ อาพอเดือดได้ที่แล้วเราก็เปิดฝาดูนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สามผักของเราสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่เต้าหู้ของเราลงไปค่ะ เพราะว่าเต้าหู้ไข่จะใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วเราก็อย่าไปพยายามคนเขานะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเละนะคะ ก็ตะล่อมตะล่อมเอานะคะ แถมเพื่อความน่ากินเราก็ใส่ต้นหอมผักชีโรยสักนิดสักหน่อยนะคะ ให้ดูน่ารับประทาน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำง่ายๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ ประโยชน์ครบถ้วนเลยค่ะ เด็กๆชอบต้องหัดทานผักนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยนะคะ จะทานเป็นซุปก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มจืดเต้าหู้ไข่ผักรวมของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ